ก่อนทุกท่านนั่งตามอัธยาศัย ได้ มาทำบุญใส่บาตรทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหาร พระอาจารย์ว่าก็ดีแล้ว ที่เราร่วมกันอนุโมทนาสาธุสาธุเนี่ยก็ดีแล้ว ที่เรา ประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้ในการทำบุญทำทานการกุศล สวดมนต์ภาวนาสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็พาญาติโยม ในการประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้เรื่อยมาตั้งแต่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อยังอยู่ นะพระอาจารย์ว่าถึงแม้ว่าวัดศรีเนี่ย จะสร้าง ศาสนสถานศาสนวัตถุ ถือว่าใหญ่ยิ่งใหญ่ เอาไว้ให้วัดวาอารามให้กับพระพุทธศาสนา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ปฏิบัติควบคู่กันไปก็คือการปฏิบัติคือการปฏิบัติธรรม อันนี้เราก็ทิ้งไม่ได้ ว่าการปฏิบัติ ถือว่าเป็นหัวใจแห่งการ ดำรงตนหรือว่าเป็นหัวใจแห่งการฝึกหัดพัฒนา ตัวเองในแนวทางพระพุทธศาสนา เพราะว่า แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ พ้นจาก อาสวะหรือว่าเครื่อง เศร้าหมองใจหรือว่ามลทินทั้งหลายหรือว่ากิเลสทั้งหลายก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติฝึกหัดใจ ดังนั้นแนวทางเนี้ยถือว่าเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ที่เรา ควรน้อมนำมา ฝึกหัดใจตัวเอง ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมารามก็นำพาญาติโยมในการประพฤติปฏิบัติซึ่งแนวทางเหล่านี้เรื่อยมา เพราะอะไรเพราะจะได้ ยกใจของเรา ยกชีวิตยกใจของเรา ให้สูงขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าธรรมะนี่แหละจะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้เรามีซึ่งคุณธรรม เมื่อเรามีธรรมะเมื่อเรามีคุณธรรม ใจเราก็สูงขึ้นความเป็นชีวิตความเป็นคนนี้ก็จะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เพราะว่า ถามว่าชีวิตคืออะไร ถ้าเกิดหลายๆคนก็มีความหมาย ของชีวิตเอาไว้ ในแต่ละคนเอาไว้ชีวิตของเราคืออะไรบางคนก็บอกชีวิตก็คือการอยู่เฉยๆบ้างบางคนชีวิตก็คือการปฏิบัติธรรมบ้าง ชีวิตก็คือ การได้กินการได้อยู่การได้เที่ยว การมีครอบครัวที่สมบูรณ์บ้างบางคนก็บอกอย่างนั้น แต่บางคนก็ให้ความหมายของชีวิตมาว่าชีวิตเนี่ยเปรียบเสมือนโค โคที่เขาจูงไปยังโรงฆ่าสัตว์ โคที่จูงไปยังโรงฆ่าสัตว์เนี่ยโคมันก้าวไปหนึ่งก้าว ก็เปรียบเสมือนก้าวไปหาความตายหนึ่งก้าว หมายถึงว่าก้าวหนึ่งสองก้าวสามก้าว พอไปถึงโรงฆ่าสัตว์เขาก็ฆ่า หมายว่าชีวิตของมนุษย์เราก็เป็นเสมือนโคที่ยังจูงไปยังโรงฆ่าสัตว์ ก้าวไปหนึ่งก้าวก็เป็นเสมือนก้าวไปหาความตายหนึ่งก้าวชีวิตเราก็เช่นเดียวกันผ่านไปทุกวินาทีทุกวินาทีทุกวินาที ก็ เคลื่อนไปหาความดับของร่างกายสังขารไม่ต่างอะไรกับโคที่ก้าวไปยังโรงฆ่าสัตว์เขาก็ว่าอย่างนั้นนะชีวิต บางคนก็บอกว่าชีวิต เหมือนกับการเดินทาง เดินทางไปมีหลุมมีบ่อ มีทางโค้งมีทางเลี้ยว มีขวากหนามบ้างมี ตอไม้บ้าง ก็เป็นธรรมดาแต่สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปจนถึงสิ่งที่เราประสงค์ที่เราต้องการได้ด้วยการผ่านเส้นทางนั้นการเดินทาง บางคนก็ว่าอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าชีวิต เปรียบอย่างนั้นเปรียบอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนจะให้คำนิยามเกี่ยวกับชีวิตยังไงก็แล้วแต่ ชีวิตของเราก็คือชีวิตชีวิตก็คือชีวิต แต่ทำยังไงที่จะ พัฒนาชีวิตของเรานี้ให้ดียิ่งขึ้น อย่างที่หลวงพ่อท่านบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นมา เป็นคนขึ้นมาได้เนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสามารถและความเป็นเลิศ ความสามารถและความเป็นเลิศที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นมนุษย์เราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เรามาพร้อมกับความเป็นเรา แต่จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเกิดว่า เราพัฒนาความสามารถและความเป็นเลิศของเราเนี่ยให้เป็นความสามารถและความเป็นเลิศยิ่ง ก็คือเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้ กว่าที่จะเป็นคนขึ้นมาได้เป็นเรื่องที่ยาก บุญกุศลที่เราสั่งสมไว้ในปางก่อนในชาติก่อน ที่เราสั่งสมไว้มากมายนานับประการที่เราเกิดมาเป็นคน เมื่อเกิดมาเป็นคนก็มาเป็นคนที่สมบูรณ์หรือเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีอวัยวะครบสามสิบสองประการสามารถกินได้สามารถพูดได้สามารถเดินได้ มีลูกมีเต้ามีครอบมีครัว สามารถดำเนินชีวิตในความเป็นมนุษย์ ของความเป็น มนุษย์ในวิถีของความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องผ่านราว ทำร่างกายจิตใจของความเป็นมนุษย์นี้ในการพัฒนาให้สมบูรณ์ขึ้นมาได้ก็ถือว่าที่สุดแห่งความเป็นเราเราก็ได้ดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ทำสิ่ง ที่เป็นไปได้ยาก คือการเกิดเป็นมนุษย์ได้เกิดขึ้นมา ทีนี้เราเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสามารถและความเป็นเลิศจะทำยังไงให้ พัฒนาความสามารถและความเป็นเลิศที่หลวงพ่อท่านว่านี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก็ต้องประกอบ ความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ท่านบอกว่าหนึ่งก็คือมีสติและปัญญาควบคู่กัน คำว่ามีสติ และปัญญาก็คือการรู้เนื้อรู้ตัว แห่งสิ่งที่ เคลือบแคลงหรือว่าสิ่งที่เข้ามา ในใจของเรา ไม่หวั่นไหวหรือว่าไม่ดำเนิน ไปตามความเป็นไปแห่งวิถีที่มันเป็นไปคือการรู้เนื้อรู้ตัวเมื่อเรา รู้เนื้อรู้ตัวเราก็สามารถที่จะมีสติปัญญาในการประคับประคองใจของเราพัฒนาใจของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์เห็นภัยแห่ง วัฏสงสาร ว่าการเกิดมันก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้จะทำยังไงสามารถที่จะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้ คือการมีสติเตือนตนอยู่ เหมือนเราท่านทั้งหลายเนี่ยที่เป็น คนหรือว่าเป็นมนุษย์ ในดำเนินชีวิตไปตามวิถีของเราในแต่ละวันเนี่ย เราก็ดำเนินไปอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราดำเนินไปโดยการไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่มีสติปัญญา ในการที่จะตระหนักรู้หรือว่าดำเนินจิตดำเนินร่างกายของเราไปในแนวทางที่ประมาท มันก็จะอยู่อย่างนั้น ถ้าเกิดเรามีสติสัมปชัญญะ มีปัญญา รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เราก็สามารถที่จะยกใจของเรา พัฒนาชีวิตอันนี้ของเราให้ดียิ่งขึ้นพัฒนาความสามารถพัฒนาความเป็นเลิศของเราให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านก็ นำแนวทางแห่งการ ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดจิตคือการทำสมาธินี่แหละจะเป็นเครื่องเป็นสิ่งที่จะช่วยในการพัฒนา ชีวิตของเรานี้ให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นการทำสมาธิคือการ พัฒนาความสามารถความเป็นเลิศของเรานี้นี่ให้เป็นความสามารถและความเป็นเลิศยิ่ง ในความเป็น คนหรือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ดังนั้นที่ ประพฤติปฏิบัติกันอยู่แม้กระทั่งผู้ที่เรียนสมาธิหรือว่าเป็นครูสมาธิก็ดีเนี่ยพระอาจารย์ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางที่ดีที่สุด นะที่เรา ควรประพฤติปฏิบัติคือการทำสมาธินะเพราะว่าเมื่อ เราฝึกหัดเราพัฒนาเราทำสมาธิพัฒนาจิตพัฒนาใจของเรายิ่งขึ้นเนี่ยตัวสติปัญญาก็เพิ่มพูน เมื่อสติปัญญาเพิ่มพูนตัวปัญญานี่แหละจะทำให้เรารู้ให้เราเห็นเราเข้าใจในความเป็นจริง ของแห่งธรรมะหรือว่าเข้าใจความเป็นจริงแห่งชีวิตนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงแห่งชีวิตยิ่งขึ้นไปก็จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตนี้ให้สมบูรณ์ นะเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์ อธิบายหรือว่าพูดไปในเบื้องต้นว่าชีวิตมันก็ดำเนิน ไปตามวิถีชีวิตของแต่ละคนถ้าเกิดดำเนินไปแล้วไม่ประกอบด้วยคุณธรรม ดำเนินไปแล้วไม่ประกอบด้วยความ มีสติและมีปัญญาชีวิตเรานั้นก็ผ่านไปเฉยๆเหมือนกับมาโลกมาอยู่ในโลกนี้ ตั้งอยู่อย่างนั้นตั้งอยู่งั้นก็ใช้ชีวิตไปอย่างนั้นแล้วก็ดับไปอย่างนั้น เพราะยังไงทุกคนก็หมุนเวียนไปอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราประพฤติปฏิบัติฝึกหัดพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตพัฒนาใจเอาร่างกายเอาจิตใจที่เราได้มาของความเป็นมนุษย์เนี่ยมาพัฒนาให้สมบูรณ์ โดยการฝึกหัดพัฒนาตัวเองมันก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นไปเฉยๆอยู่ขึ้นมาในโลกนี้ก็อยู่ขึ้นมาด้วยการฝึกหัดพัฒนาตัวเองพอดับลงไปก็ดับลงไปด้วยการฝึกหัดพัฒนาตัวเองก็ทำคุณค่าของชีวิตนี้ให้สมบูรณ์ ดังนั้น คำนิยามหรือว่าความหมายของความมีชีวิตหรือว่าการเกิดขึ้นมาของชีวิตเราจะยังไงก็แล้วแต่นะ แต่ว่าการ ที่จะฝึกหัดพัฒนาตระหนักรู้ในการที่จะพัฒนาชีวิตของเรานี้ให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะ ควรปฏิบัติแม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นคน เป็นมนุษย์เหมือนกับเราเนี่ยที่เกิดขึ้นมา มี กินมีนอนมีอยู่ ตามวิถีของความเป็นมนุษย์แต่ว่าเมื่อพระองค์ทรงตระหนักรู้ ระลึกรู้ด้วยสติปัญญาว่าการมีชีวิตไปอย่างนี้เฉยๆมันก็ไม่เป็นประโยชน์ดังนั้นเอาชีวิตเนี่ยมาฝึกหัดพัฒนา จนสามารถที่จะบรรลุธรรมะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุคุณธรรมชั้นสูง ด้วยพระองค์เองหรือว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหมดสิ้นซึ่งอาสวะกิเลสทั้งหลายก็เพราะว่าจากความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาสามารถที่จะพ้นจากเครื่องเศร้าหมองใจหรือว่ากิเลสทั้งหลายได้ ดังนั้นมนุษย์เราก็เช่นเดียวกันที่นั่งเนี่ยมีหูมีตามีปากมีอวัยวะต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ให้สามารถที่จะ บรรลุคุณธรรมชั้นสูงได้ โดยการเอาความเป็นมนุษย์เนี่ยมาประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ เข้ามาปฏิบัติที่วัดศรีรัตนธรรมารามก็ดีหรือแม้กระทั่ง ได้ มาประพฤติปฏิบัติสมาธิตามแนวทางท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ดี ก็ให้เรา หมั่นภาคเพียรพยายามฝึกหัดพัฒนาชีวิตของเรานี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็ให้เรา มีความศรัทธา เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัตินี้เนี่ยเป็นประโยชน์ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่จะพัฒนาชีวิตจิตใจของเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะก็ขออนุโมทนากับ คณะ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางมาทำบุญใส่บาตรถวายภัตตาหารณวัดศรีรัตนธรรมาราม ก็มาอย่างนี้มาประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้ มีเวลาว่างก็มาทำบุญใส่บาตร มีโอกาสก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม มีเวลาก็มาไหว้พระสวดมนต์เงี้ย วัดศรีรัตนธรรมารามก็เปิดให้ญาติโยมได้มาปฏิบัติ ตลอด มีโอกาสมีเวลาก็มาฝึกหัดพัฒนา เพื่อจะเกิด ความสุขความเจริญให้กับเราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันก็ขออนุโมทนากับทุกท่านขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ต่อไปก็เชิญทุกท่านเตรียมกรวดน้ำรับพร